ตำนานเช้านี้ เรื่อง เงาแห่งวัดโพธิ์ รูปสลักที่เปลี่ยนท่าทางได้ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง คืนหนึ่ง ที่วัดโพธิ์ในกรุงเทพ พระจันทร์เต็มดวงสว่างจนเห็นเงาทุกใบไม้ชัดเจน แต่ในลานหินศักดิ์สิทธิ์มีบางสิ่งที่ขยับได้ทั้งที่ไม่ควรขยับเลย เงาของรูปสลักฤาษีดัดตน ค่อยๆยกแขนขึ้นอย่างช้าๆ เหมือนกำลังฝึกโยคะกลางแสงจันทร์ หลายคนคิดว่าเป็นเพียงเงาลวงตา แต่พอรุ่งเช้ามาถึง รูปนั้นกลับเปลี่ยนท่าทางจริงๆ คืนนี้คุณยังกล้าผ่านลานนั้นตอนพระจันทร์เต็มดวงไหม วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือที่เรารู้จักกันว่าวัดโพธิ์ หนึ่งในวัดที่เก่าแก่ที่สุดในกรุงเทพ ที่นี่คือแหล่งรวมภูมิปัญญาไทย ทั้งตำราแพทย์แผนโบราณ และรูปสลักฤาษีดัดตนกว่าร้อยรูป ที่ใช้สอนการดูแลกายใจตั้งแต่รัตนโกสินทร์ตอนต้น แต่ในบรรดาฤาษีทั้งหมดนั้น มีอยู่รูปหนึ่งที่ผู้เฒ่าผู้แก่เรียกกันว่าฤาษีเงาโพ ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนแกะ ไม่มีหลักฐานในเอกสารใดๆ แต่ทุกครั้งที่พระจันทร์เต็มดวง เขาจะเปลี่ยนท่าดัดตนไปทีละนิด เหมือนกำลังฝึกต่อเนื่องจากอดีตกาล ตำนานเล่าว่า นานมาแล้วก่อนจะมีวัดโพในรูปแบบปัจจุบัน มีฤาษีองค์หนึ่งมาปักกลดภาวนาอยู่ใต้ต้นโพต้นนี้ เขาเชื่อว่าที่นี่คือจุดที่พลังสติของแผ่นดินรวมตัว ตลอดชีวิตฤาษีผู้นั้นไม่เคยออกจากวัด เขาฝึกดัดตน ฝึกหายใจ และภาวนาเพื่อให้จิตสงบนิ่งที่สุดเท่าที่มนุษย์จะทำได้ จนคืนหนึ่ง ในวันเพ็ญเดือนสิบสอง เขาอธิษฐานว่า ขอให้ร่างนี้คงอยู่ เพื่อสืบวิชาสติให้คนรุ่นหลัง แม้จิตจักหลุดจากภพ รุ่งเช้ามีแต่กองหินเล็กๆ ตรงที่เขานั่งภาวนา ต่อมาถูกสลักเป็นรูปฤาษีในท่าดัดตน ใต้ต้นโพต้นเดิม และนับแต่นั้นมา ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง เงาของรูปนั้นจะขยับเปลี่ยนท่าทีละนิด เหมือนจิตของฤาษียังคงฝึกอยู่ แม้ร่างจะกลายเป็นหิน ตำนานเล่าว่า นานมาแล้วก่อนจะมีวัดโพในรูปแบบปัจจุบัน มีฤาษีองค์หนึ่งมาปักกลดภาวนาอยู่ใต้ต้นโพต้นนี้ เขาเชื่อว่าที่นี่คือจุดที่พลังสติของแผ่นดินรวมตัว ตลอดชีวิตฤาษีผู้นั้นไม่เคยออกจากวัด เขาฝึกดัดตน ฝึกหายใจ และภาวนาเพื่อให้จิตสงบนิ่งที่สุดเท่าที่มนุษย์จะทำได้ จนคืนหนึ่ง ในวันเพ็ญเดือนสิบสอง เขาอธิษฐานว่า ขอให้ร่างนี้คงอยู่ เพื่อสืบวิชาสติให้คนรุ่นหลัง แม้จิตจักหลุดจากภพ รุ่งเช้ามีแต่กองหินเล็กๆ ตรงที่เขานั่งภาวนา ต่อมาถูกสลักเป็นรูปฤาษีในท่าดัดตน ใต้ต้นโพต้นเดิม และนับแต่นั้นมา ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง เงาของรูปนั้นจะขยับเปลี่ยนท่าทีละนิด เหมือนจิตของฤาษียังคงฝึกอยู่ แม้ร่างจะกลายเป็นหิน สำหรับบางคน เรื่องนี้อาจเป็นแค่ภาพลวง หรือการสะท้อนของแสงจันทร์ แต่สำหรับอีกหลายคนฤาษีเงาโพคือสัญลักษณ์ของสติที่ยังไม่เคยหยุดเคลื่อนไหว แม้โลกจะหมุนเร็วแค่ไหน แม้ใจเราจะวุ่นวายเพียงใด ท่านอาจกำลังยืดกายอยู่ตรงนั้น คอยเตือนให้เราหยุด หายใจ และรู้ตัว บางทีการที่ท่านขยับได้ทุกคืนเพ็ญอาจไม่ใช่เพราะอิทธิฤทธิ์ แต่อาจเป็นเพราะใจเราที่เปิดพอจะเห็นสิ่งที่เคลื่อนไหวอยู่เสมอ แม้ในความนิ่ง คืนนี้ ถ้าคุณมีโอกาสผ่านวัดโพธิ์ ลองมองไปที่ลานหินใต้ต้นโพนั้น ในแสงจันทร์อ่อนๆ คุณอาจเห็นเงาของฤาษีค่อยๆ ขยับแขนขึ้น เหมือนกำลังยืดกายตามลมหายใจ อย่าเพิ่งกลัว เพราะบางตำนานไม่ได้ถูกสร้างมาให้เราหวาดกลัว แต่มาเพื่อให้เราจำว่า สติก็มีชีวิตของมันเอง ตำนานเช้านี้ วัดโพธิ์ยังเงียบสงบเหมือนเดิม แต่บางคนเชื่อว่า คืนนี้เขาจะเปลี่ยนท่าอีกครั้ง คุณล่ะ พร้อมจะเห็นหรือยังว่าสิ่งที่นิ่งที่สุดก็อาจเคลื่อนไหวได้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ถ้าคุณเชื่อว่า บางตำนานอาจเป็นเรื่องจริง ขอบคุณค่ะ